Brr brr patapim, brr brr patapim, tralalero tralala, tung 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 sahur. Brr patapim, brr brr patapim.
โอเคสวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็อยู่กับyuminนะครับวันนี้เราจะมาเล่นซ่อนแอบกันนะครับ อี พี แรกนะ อี พี แรกนะไม่รู้ว่า อี พี หน้าจะมีไหม นะครับผมจะเป็นคนหาเองนะครับ ซึ่งผมจะเป็นคนหาแต่ว่าตอนนี้ผมก็ปล่อยให้เขาแอบกันนะครับ แอบกันนะครับ
จ๋า ช่วยหน่อยได้ไหม แม่ แม่ช่วยพี่ด้วย
ตอนนี้เราก็ต้องหาเลยนะครับ หาแล้วหาแล้วหา เริ่ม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  อยู่ไหนวะ อยู่หลังกระบะหรือเปล่าอยู่หลังกระบะหรือเปล่า เฮ้ย ไม่มี สำรวจในบ้านนะครับ เราต้องหาทั้งหมด สองคนนะครับ อุ้ยเหี้ย นี่หรือเปล่าวะ ไม่มีว่ะ ห้องน้ำเปล่า ไม่มีว่ะ เฮ้ยเสียงใครครับเสียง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 ใคร อัดแรกคนต้อง อุ้ยพี่ เออ ผมคิดว่าต้องอยู่บนนี้แหละ โอ้ เจอแล้ว
ต้าเป็นคนบอกอ่ะ ออกออกก่อน อุ้ยออกไม่ได้
อ้าวโทษโทษ
เป็นเจ็บปาก ช่วยเหลือด้วย
อึดอัดมากเลยตรงนี้
อย่าเพิ่งกด
เอาไม่เป็นไร ไป ต่อไปหาคนที่สองนะครับ
ต้าเป็นคนบอกนี่ไง
ต้าบอกเหรอ
เออ
ใช่เหรอเพราะว่าต่อไปต้องอยู่ในตู้อ่ะตู้นี้ไม่ได้หาเลย ไม่มีว่ะ
โอ้เดินผ่านขนาดนั้นเลยเหรอต้าเป็นคนบอกเด้อเดี๋ยวบอกบ้างเฮ้ย
ไม่มีว่ะ
ใจ
sorry แค่
ตัวเองท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญา
แค่บอกว่าอยู่ในห้อง นั่นแหละ
คิดว่า ทุกคนน่าจะคอมเมนต์มาแล้วแหละ
ไม่เห็นจริงดิ
ไม่เห็น ผมคิดว่าทุกคนน่าจะต้องแบบคอมเมนต์บ้างแล้วแหละ
เดินมา หนึ่งสาม
รอบนี้ ผมต้องไปแอบนะครับ มันจะแอบไหนดีครับ ที่ที่ปลอดภัยที่
โอ้ย
หลังกระบะ หลังกระบะไหมหลังกระบะไหม เดี๋ยว อัดคลิปอยู่อัดคลิปอยู่ เดี๋ยว
Brr brr patapim, brr brr patapim, trallallero trallallà, tung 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 sahur. Brr brr patapim, brr brr patapim, trallallero trallallà, tung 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 sahur.
คนคิดว่าผมรอดไหม คิดว่าผมรอดไหมแอบหลังกระบะรถ แต่คนร้อนดิแต่ครูบาคนร้อนอะ แม่งคนร้อนชิบหายเฮีย มันจะมีไหม มันจะมีไหม เหมือนว่ามีคนโดนแล้ว เหมือนว่ามีคนโดนแล้วครับคน เหมือนว่ามีคนโดนไปแล้ว
อะไรฟังค่ะ คนต่อไปเดี๋ยวเรา
ฟันเหลือง ฟันเหลือง
ป้อง
กูแค้นไอ้เหี้ย กูแค้นตรงนี้นะมึงทำให้กูเป็นแบบนี้นะไอสัตว์กูแค้นมึงกูบอกเลย
อู้ โห
มันบอกว่าภาษาแบบเนียน
ถือว่าเนียนไหม
ๆไม่เนียนหรอกค่ะ เล่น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 อย่างอื่น
แต่วันนี้ก็แค่นี้ไปก่อนนะครับทุกคน บ๊ายบาย ขอคำสุดท้ายหน่อยครับ
ไม่รู้
โอเคครับ บ๊ายบาย